สวัสดีค่ะพบกับอุ้ยอีกแล้วนะคะ เรามาต่อจากคลิปเมื่อวานกันเลยนะคะ ในหัวข้อ ข้อสอบสัมภาษณ์กองทัพอากาศปี 63 นะคะ จากข้อมูลที่อุ้ยไปเก็บมาเนาะจากในกลุ่มเตรียมสอบกองทัพอากาศและในเพจต่างๆนะคะ เป็นคำถามจริงๆที่โดนสัมภาษณ์นะคะ ต่อจากคลิปเมื่อวานเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลย คนแรกนะคะเป็นคุณ สุทธิการนะคะ คุณสุทธิการบอกว่า เจอคำถามเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์และการเมือง ตรงนี้ให้เตรียมคำตอบไปเลยนะคะ ต่อไปคุณจันทลินนะคะ บอกว่าเจอคำถามว่าเงินเดือนน้อยจะอยู่ได้ไหมนะคะ ต่อไปเป็นคุณณัฐพงศ์เจอคำถามบอกว่าให้บอกข้อดีข้อเสียของตัวเอง โอเค ต่อไปคุณฟ้านะคะ คุณฟ้าบอกว่าเจอคำถามว่าภาพลักษณ์ของทหารในมุมมองของเรา ก็คือให้เราอธิบายเตรียมคำตอบไปเลยนะคะ ต่อไปนะคะเป็นคอมเมนต์จากคุณอาริดานะคะโอ้อันนี้ยาวมาก โอเค คุณอาริดาบอกว่า เข้าไปอ่ะโดนแนะนำตัว จากนั้นก็เป็นคำถามว่าทำไมถึงอยากเป็นทหารอากาศนะคะ อันนี้คือคำถามเบสิกนะทุกคนทำไมถึงอยากเป็นทหารอากาศอ่ะ จริงๆงานคือเราไปสอบไม่ว่าจะไปสอบที่ไหนอ่ะเขาจะถาม ถ้าเราไปสอบที่กองทัพอากาศเขาจะทำไมอยากเป็นทหารอากาศ ไปสอบที่กองทัพบกทำไมถึงอยากเป็นทหารบก ไปสอบตำรวจทำไมถึงอยากเป็นตำรวจ อันนี้อุ้ยว่ามันเป็นคำถามเบสิกนะ ถ้าเราไปสอบที่ไหนเราต้องเตรียมหาคำตอบพวกนี้ไว้นะคะ ต่อไปเป็นคำถามที่3นะคะ ถามว่า ถามเกี่ยวกับงานที่ทำแล้วก็ ประสบการณ์ของเราอะเราเคยทำงานเกี่ยวกับอะไรมานะคะ ต่อไปคือ ตำแหน่งที่สอบคือตำแหน่งอะไรทำหน้าที่อะไร อันนี้ก็สำคัญนะคะทุกคน เวลาเราไปสอบอะคือ บางคน ก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งเราทำอะไร แต่ว่าบางคนเขาก็ไป ศึกษาหาข้อมูลมาอาจจะไปถามรุ่นพี่ในกลุ่มหรือว่า หาตามเว็บต่างๆของกองทัพนะคะ ว่าตำแหน่งที่เขาสอบเนี่ยทำงานเกี่ยวกับอะไรนะคะ อันนี้ก็สำคัญนะทุกคนลองหาคำตอบไว้เผื่อๆเนาะเผื่อโดนคำถามนี้ ต่อไปนะคะ บอกว่าสิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดของเราคืออะไร โอเค ต่อไปคือทัศนคติเกี่ยวกับการเมืองนะคะ แล้วก็ อธิบายไปนะคะ ต่อไปคือเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคืออะไร อุ้ยต่อยาวๆเลยนะคำถามต่อไปคือคิดว่าตนเองมีระเบียบวินัยไหมถ้าได้เป็นทหารจะต้องปรับตัวอย่างไรและเราจะปรับตัวได้ไหมนะคะ ต่อไปนะคะ ถ้าอยากเรียกร้องให้มีการเปลี่ยนแปลง อยากเรียกร้องเรื่องอะไรโหนี่คือ เจอคำถามยากเหมือนกันนะเนี่ย โอเคนะ ต่อไป ถามเกี่ยวกับการสอนภาษาอังกฤษให้กับกำลังพล อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับตำแหน่งนะคะ โอเคนะจบแล้วนะของคนนี้นะต่อไปคนต่อไปเลยนะคะ เป็นคอมเมนต์จากคุณฟ้านะคะคุณฟ้าบอกว่าสัมภาษณ์ก็ไม่ใช่แค่สัมภาษณ์อย่างเดียวนะคะแต่กรรมการดูการแต่งกายการพูดจาไหวพริบลักษณะท่าทาง สำคัญมากเลยนะทุกคนคือบุคลิกภาพสำคัญมากๆนะคะอยู่ข้างนอกเราจะแต่งตัวยังไงคือ มันก็เป็นสไตล์ของเราแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เราจะต้องเข้ารับการสัมภาษณ์ทุกคนเราต้องเรียบร้อยที่สุดเลยนะ เราเคยเห็นใครไหมที่แบบเฮ้ยเดินผ่านหรือเดินสวนเราแล้วแบบเฮ้ยเขาแต่งตัวแล้วแบบเฮ้ยทำไมดูดีอ่ะคือจริงๆอ่ะ มันก็แล้วแต่คนเนาะบางคนอาจจะมีทุนทรัพย์ ซื้อเสื้อผ้าใหม่ที่แบบโอเคสวย คือมีดูมีระดับแต่บางคนไม่มี อันนี้อุ้ก็เข้าใจนะแต่ว่าเราก็ต้องพยายามหาให้ดีที่สุดนะคะ โอเคต่อนะคะของคุณฟ้าเหมือนเดิมนะคะ คุณฟ้าบอกต่อว่าบางคนแต่งตัวสุภาพจริงแต่กระโปรงดันสั้นไป หรือว่าบางคนอาจจะรัดรูปไปอันนี้กรรมการเขาจะมองและจะหักคะแนนเรานะคะเพราะฉะนั้นอ่ะคุณผู้หญิงนะคุณผู้หญิงที่จะเข้ารับการสัมภาษณ์อ่ะ แต่งตัวให้เรียบร้อยและเช็คกระโปรงให้ดีนะคะไม่ควรสั้นเกินไปไม่ควรแบบรัดรูปเกินไปนะบางคนบอกว่าอาจจะไม่สั้นแต่เมื่อไหร่ที่เรานั่งอ่ะ คือเข้าใจไหมกรรมการจะนั่งอยู่ข้างหน้าเราแล้วเก้าอี้เราจะมีเก้าอี้ตัวเดียวพอนั่งปุ๊บกระโปรงมันจะดึงขึ้นอ่ะพอมันดึงขึ้นอ่ะมันจะ คนมองเขาจะมองว่าเฮ้ยกระโปรงมันสั้นแล้วมันจะมองคือกรรมการจะมองตรงมาที่เราอ่ะ เราคิดเราสมมุติว่าเราเป็นกรรมการเราจะรู้สึกว่ามันสุภาพไหมแบบนั้นไม่นะคะ โอเคนะ มีคนมาคอมเมนต์ต่อจากคุณฟ้านะคะบอกว่า เราใส่เสื้อคอลึกไปหน่อยพลาดจริงๆกรรมการก็ติงมาเห็นไหม ไม่ใช่ว่าเราแต่งอะไรไปแล้วแบบกรรมการจะสนแค่เรื่องการสัมภาษณ์เรานะคะทุกคนการแต่งกายบุคลิกภาพสำคัญเนาะเช็คกระโปรงเช็คเสื้อให้ดีนะคะเสื้อไม่ควรคอลึกเกินไปกระโปรงไม่ควรสั้นหรือว่ารัดรูปนะ ต่อไปนะคะเป็นคอมเมนต์จากคุณยุทธการนะคะคุณยุทธการบอกว่า เจอคำถามข่าวสารทั่วไปในทีวีก็มีข่าวน้องชมพู่แล้วก็ ให้แนะนำประวัติส่วนตัวของตัวเองอันนี้เป็นพื้นฐานเลยนะคะทุกคนประวัติส่วนตัวคือข้อมูลของเราอะยังไง เข้าไปอะเขาจะอยากรู้ว่าเราเป็นใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรมาจากไหนอะไรนะคะประวัติส่วนตัวทุกคนต้องเตรียมไปอยู่แล้วเนาะ ต่อไปความรู้เกี่ยวกับตำแหน่งที่เราสมัคร เนี่ยมาอีกแล้วเห็นไหมเนี่ยเริ่มซ้ำแล้วเนี่ย คำถามมันจะเริ่มซ้ำมาเรื่อยๆแล้วนะคะ คุณยุทธการบอกว่าไม่ต้องบอกลึกเดี๋ยวกรรมการ จะถามเข้าไปลึกเพราะว่าถ้าเราไม่รู้อ่ะ เขาเหมือนกรรมการจะต้อนให้เราจนมุมนะคะ ต่อไปคุณยุทธการบอกว่าคำถามเกี่ยวกับกองทัพเรารู้อะไรเกี่ยวกับกองทัพไหมนะคะ โอเคนะอันนี้จบไปนะ ต่อไปเป็นคอมเมนต์จากคุณสิทธิพงศ์นะคะคุณสิทธิพงศ์บอกว่าก็ความรู้ทั่วไปนิดหน่อยอันไหนรู้ก็ตอบรู้อันไหนไม่รู้ก็ตอบไม่รู้นะคะ นี่สำคัญอันนี้สำคัญมากเลยนะเขาบอกว่าห้ามอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะบางคนแบบ ตื่นเต้นก็คือ มันก็รู้แหละ คืออาจจะเป็นข่าวเราอาจจะรู้แต่ว่า อาจจะรู้แค่ผ่านๆหูอาจจะแค่เคยได้ยินมาแต่เราไม่ได้รู้ลึกพอเจอกรรมการถามปุ๊บเราก็จะนึก บังเอิญนึกนานไปหน่อยค่ะก็นึกแบบ เนี่ยไม่ได้นะคะ ถ้าเราไม่รู้ก็บอกว่าไม่รู้เลยนะห้ามอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งนะคะต่อไปนะคะของคนนี้นะคะคุณ กิตติกัญญาบอกว่าของเราสัมภาษณ์ชิวๆเลยค่ะประมาณครึ่งชั่วโมงนี่เห็นไหมคนก่อนบอกว่า10นาทีแต่ว่าคนนี้ครึ่งชั่วโมงเพราะฉะนั้นแต่ละคนเวลาไม่เหมือนกันนะคะ เขาบอกว่าก็คุยเรื่องส่วนตัวเรื่อยๆคำถามเกี่ยวกับกองทัพกองบินไหนอยู่ไหนแค่นั้นเห็นไหมอันนี้ก็เริ่มซ้ำแล้วนะคะคำถามนี้กองบินไหนอยู่จังหวัดอะไรควรจะรู้ไว้นะคะถ้าจะสอบกองทัพอากาศเนาะ